สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีประโยชน์สาระมากมายนะครับ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครแอป SCB easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ด้วยการสแกนใบหน้า ไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร ไม่ต้องมีบัตรเดบิต ATM ก็สมัครได้ ทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนนะครับสำหรับเงื่อนไขผู้ที่สนใจสมัครแอป SCB easy ด้วยการสแกนใบหน้านะครับ หนึ่ง ต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารไทยพาณิชย์ และต้องเคยยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ธนาคารมาก่อนนะครับ ยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์หมายถึง ตอนที่เราไปเปิดบัญชีที่ธนาคารครั้งแรกนะครับ พนักงานก็จะถ่ายรูปเพื่อเปิดบัญชีให้เรานั่นเองนะครับ สอง มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่สามารถสแกนใบหน้าได้ ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Android นะครับ สาม มีเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารตอนที่เราไปเปิดบัญชีครั้งแรกและต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ เมื่อคุณสมบัติของเราตรงตาม สาม ข้อนี้แล้ว เราก็สามารถสมัครแอป SCB easy ด้วยการสแกนใบหน้าได้นะครับสำหรับวิธีการและขั้นตอนในการสมัครแอป SCB easy ด้วยการสแกนใบหน้าก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอป SCB easy แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ธนาคารก็จะถามว่าคุณเป็นลูกค้า SCB ใช่หรือไม่ ให้ตอบว่าใช่นะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ หนึ่ง หมายเลขประจำตัวประชาชน สอง วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ แล้วกดถัดไป กดคำว่าสมัครใช้งานด้วยการตรวจสอบใบหน้า จากนั้นให้เราถอดหมวกถอดแว่นตา แล้วกดปุ่มเริ่มต้นถ่ายภาพนะครับ อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดปุ่มยอมรับ ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ว่าถูกต้องหรือไม่ หมายเลขโทรศัพท์ในที่นี้คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ และต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ ธนาคารถึงจะมองเห็นหมายเลขโทรศัพท์ของเราตรงนี้นะครับ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดปุ่มถัดไป จากนั้นธนาคารจะส่งรหัส โอ ที พี มาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ ให้นำรหัส โอ ที พี มากรอกเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ ตั้งรหัสพิน หก หลัก เพื่อเข้าใช้งานแอป SCB easy และยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดถัดไปนะครับ สมัครแอป SCB easy สำเร็จกดถัดไปเพื่อเริ่มต้นการตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ เข้าหน้าแรกของแอป SCB easy จากนั้นเราก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงิน เช่นโอนถอนจ่ายเติม และธุรกรรมอีกมากมายบนแอป SCB easy นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการสมัครแอป SCB easy ด้วยการสแกนใบหน้าโดยที่ว่าไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเปิดใช้งานแอป SCB easy ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ